เออ เออ เราคัดยังไงเราพัง ทุบกระจกซอมบี้จะได้ยินไหมเนี่ย ไม่ได้ยินหรอกมั้ง อืม ไม่ได้ยินหรอก โอ้อย่างมืดเลย มีอะไรบ้างเนี่ย ขวดเปล่าโอ้พอมันคอ หมวกเกะ ตีสี่อย่างมืดเลย โอเค มาบ้านหลังนี้ดีกว่า ตอนนี้ต้องหาอาวุธที่ ง่าย ในการฆ่าซอมบี้ โอ้ย ใครเคาะประตูมีใครอยู่ ห้องน้ำไม่ห้องซักผ้า น้ำยาฟอกขาว นี่ใช่ไหมไม่ใช่ โอเคล้มแล้วก็ตีตี ตี โอ้เราเริ่มกังวลแล้ว ว่าเราไม่มีบุหรี่สูบ ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต เอ่อเอาผมเอาเป็น สิงหอบควันมา เพื่อจะได้หาแต้ม บวกเอ้ยเอาแต้มลบแล้วก็แต้มบวก เอ่อ เดินช้า หนูเราแลกได้ มีผ้าขอผ้าแล้วกัน ของกิน เราต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ต เพื่อหาบุหรี่ ต้นเกมซอมบี้ไม่ค่อยเยอะ เราจะไปได้ ชิวชิว อืม ค้อนตะปูตะปูก็เป็น ค้อนนี่ค้อนโอ้ยซอมบี้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แหมไม่เห็น ค้อนทุบเนื้อ เนี่ยอาวุธท่อเหล็กโอเคซอมบี้ไม่เห็น ค่อยๆย่อง นั่นนั่นนั่นเลย โอ้ย ทำไมบ้านนี้ซอมบี้จังวะไปดีกว่า ไม่อยู่แถวนี้แหละ ยังไม่เจอรถเลยนะเนี่ย อืม โอเค นี่นี่ขวด ขวดนี้น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง อืมเก็บไว้ก็ดี เผื่อโดนตัดน้ำ เอ๊บ เอ๊บ เราต้องรีบหาที่อยู่ รีบหาน้ำมันรถไฟฟ้า เพื่อที่จะอยู่รอดต่อไปได้ในอนาคต ข้างหน้า แต่ไม่รู้อยู่ถึงไหม ไปโดนซอมบี้กัดตายก่อนหรือเปล่า มา ใช้ชีวิตรอดไปด้วยกัน ใช้ชีวิตรอดเหรอไปด้วยกัน มาเอาชีวิตรอดไปด้วยกัน เฮ้ยเราเจอมีดมีดนี้จะพังแล้วด้วย บ้านนี้ขวดน้ำเยอะจัง ในรถน่าจะมีบุหรี่อยู่นะ แต่ยังไม่เจอรถสักคันเลย เฮ้ยนี่ไงรถ รถพยาบาล กระเป๋า กุญแจไขว้ โอเคเจอไฟแช็ก มีไฟแช็กไม่มีบุหรี่ เป็นไปได้ยังไง อืม อืม ในศพก็ไม่มีบุหรี่ โอเคกระเป๋าพยาบาล ยาแก้ปวด คุย เดี๋ยวนอนเลยหัวโยกอ่ะ อืมอืม โซโล่ตึงๆชีวิตเราคนเดียว อุ้ยเยอะ หลังนี้ก็มี ไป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  อุ้ยซอมบี้ก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ย อุ้ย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 ล้ม โอ้เยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วอุ้ยบ้านหลังนี้จะมีของ เราลืมแล้วเราไม่มีค้อนเราต้องหาค้อน มันลืมไม้ออก โอเคบ้านนี้จะมีของมีอาวุธ มีอาวุธที่ดีในการ ฆ่าซอมบี้ แต่ก่อนต้องมีค้อนก่อน โอเคปิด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  โอเคมีค้อนไหมอุ้ยสวย ว้าว ได้ค้อนมาละ มีด แฉลงนี่แหละ แต่เราไม่ได้หลบหมดมา ขอกินก่อน วิตามินพาสเตอร์ทูน่าแฉลงเอากระทะ ออกเลย หนัก มีด โอเคเอามาใช้มีดสับหมู มีดสามารถ one kill one shot ซอมบี้ได้ในครั้งเดียว แฉลงก็โอเค โอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย แต่แฉลงไม่ใช่ของมีคม อุ้ย มาจากไหนกันนะครับเนี่ย ถ้าเราลืมประตู ซอมบี้เริ่มมาเยอะแล้ว โอเคโอเคเลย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  งัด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  โอเค ออกมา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 แล้วก็ปึ๊บ โอเคโอเคโอเคเข้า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  ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง โอเค เราต้อง เอ่อ ตะปูตะปูตะปู แกะกล่อง โอเคแล้วก็ติดไม้กระดานกลับคืน โอเคทันสำเร็จเข้ามาแล้ว แต่เยอะขนาดนี้เราจะเข้าได้นะ เอา แล้วไม่ทำท่าอืม แทง โอ้ยเกือบโดน อุ้ยเยอะเยอะมาก อืม โอ้แล้วมันมาแล้ว แล้วพวกมันมาแล้วอือ นี่ต้องสู้อ่ะอืม ไม่สู้ก็ตายอืม อืม โอเค มาทีละตัวพอไหว มาทีละตัวพอไหว อืม อืม โอเคเอ็นเยนเซอร์ ทีละตัวพอไหวโอเคล้มตัวหนึ่ง โอ้ยเสียข้อประตูแม่ง โอเค โอเคเสียตัวไหว โอเค ถุงมือ ใส่หน้ากากนะเชื้อโรคเข้าตัว ห้องน้ำมีอะไรเปล่า ไหนก็ผ้า จริงๆเลยฉีกผ้าแล้วกระโดดลงไปชั้นสองได้เลยเนี่ย โอ้กระโดดไปจากชั้นสอง ที่เสื้อกันกระสุน เราสามารถเอ่อทำเชือก สร้างเชือก สร้างเชือก โอเคสองอัน แล้วเราก็ เปิดหน้าต่าง ผูกเชือก โอเคแล้วก็จบออก โอเคแล้วก็ลง ใส่เชือกลง โอเค ว้าว มาจากการซอมบี้ ข้างหน้าบ้าน ซึ่ง มันเคาะประตูรำคาญเหลือเกิน โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย สามตัว ไม่พอไหว Nope. อืมเหนื่อย โอเคโอเคมามามา Nope. ทุบมันโอ้ย เปียกเปียกโอเค ครบ ครบ นี่แหละวิธีจัดการซอมบี้ มันล้มแล้วก็ ทุบหัวเฮ้ยบุหรี่อืมโอเค ได้บุหรี่มาแล้ว ซอมบี้ เอาจกออกก่อนเดี๋ยวบาด อยากเป็นแผล เอามันพังประตูเลยนี่ แล้วก็ไปตีหน้าต่างไว้ ทำเพื่ออะไรเนี่ยอืม โอเค ขอสูบบุหรี่ก่อน สูบบุหรี่ ไม่ดี นะครับ อย่าลอกเลียนแบบ ง่วงนอนแล้วตี ไม่มีแรงตีแล้ว อืมขอเน้นๆ โอเค ง่วงนอนแล้วโอ้โหเลือดเต็มผนัง ตอนนี้เราจะไม่เจออาวุธเลยเดี๋ยวขอนอนก่อน ก่อนนอนขออาบน้ำก่อน ทำความสะอาดตัวเอง โอเคสะอาดละ หิวขอกินก่อน วันนี้วันที่สองด้วย เฮ้ยวันนี้มันเพิ่งผ่านวันนี้วันที่สองเมื่อวานมัน ต้นเกม โอเคขอนอนกัน ตื่นแล้ว หาอาวุธต่อ เรายังไม่เจออาวุธเลย
Part of the conference, Mister Clinton agreed to his first one-on-one interview ever on Fox News Channel.
เฮ้ยที่เปิดกระป๋อง สวยแล้วที่เปิดกระป๋องมาละ
The ground rules were simple. fifteen minutes
เอ้าอาวุธไม่มีโอ้นี่ไง
between the global health
โอ้มันแค่นี้เองเหรอ
and anything else he wanted to ask.
อืมแค่นี้ก็โอ
As you'll see now in the full unedited interview.
เค นึกว่าจะมีอาวุธเยอะกว่านี้ ธัญพืช
Mister President, welcome to Fox News Sunday. Uh, in a recent issue of the New Yorker, you said, quote, I'm sixty years old and I damn near died, and I'm waiting how many lives I can save before I do die.
พกกระป๋อง ไปด้วยสักนิดก็ ยังดี แต่ที่มีก็เยอะอยู่แล้ว นะ เฮ้ยเหล้า วิสกี้เรา สามารถทำระเบิดไฟได้
Is that what drives you in your
โอเค วิสกี้
Yeah, I, I really,
พลาสเตอร์ เรามีไฟแช็กเราผ้า ใส่
When you say
แล้วก็จุด ไฟ
well, yeah, but the way I said it, the tone in which I said it was actually
โยน ผ้า ใส่ขวด ไฟแล้วก็โยน
almost whimsical enough.
ก็จะกลายเป็นระเบิดไฟ นี่งัดเรามีแฉลงแล้วสามารถ งัดประตูได้ นั่นแหละ ข้อดีของแฉลง ควรมีไว้ต้นเกม ของใช้เหล็กแล้วมีหมดแล้วโอเค บุหรี่แล้วก็มีแล้ว วันนี้วันที่สาม ใช่ไหม อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวไม่โดนบาด โอเค ซอมบี้นี่ เราจะวันช็อตปิดคลิปโชว์ นี่ โอเค ก่อนปิดคลิป ไว้ อี พี หน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย